จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ครับที่ทางมิกาซ่าจัดขึ้นกับศึก MIKASA UniversityCup สองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่รวบรวม สี่ สถาบันชั้นนำของประเทศไม่ว่าจะเป็นแชมป์เก่าครับมหาวิทยาลัยมหิดลรองแชมป์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมไปถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่รับหน้าเสื่อเป็นเจ้าภาพสองปีติดต่อกัน ปีนี้ครับจัดแข่งขันกันที่สนามอินทรีจันทรสถิตเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาตลอดสองวันนี้ก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นเร้าใจในสนามนะครับแล้วก็รวมไปถึงเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มกันกับแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมกันแน่นขนาดเลยไปดูผลการแข่งขันกันบ้างนะครับการแข่งขันในวันแรกนี่เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับนี่คือคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วมหาวิทยาลัยมหิดลแชมป์เก่าเจอรองแชมป์เก่าครับจุฬาลงกรณ์สุดท้ายเป็นจุฬานะครับที่ล้างแค้นเอาชนะไปได้ด้วยจุดโทษนาทีสุดท้ายหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้จุฬาเข้าชิงชนะเลิศ ส่วนคู่ที่สองนี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดวลกับเจ้าภาพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เก้าสิบ นาทีนี่กลายเป็นว่าปีนี้เกษตรศาสตร์มาดีมากนะครับกดเอาชนะไปด้วยสกอร์ขาดลอยสี่ประตูต่อหนึ่ง ไปลุยกันต่อในเกมวันสุดท้ายนี่ก็เป็นบทสรุปของการแข่งขัน MIKASA UniversityCup สองพันยี่สิบห้า เริ่มด้วยการชิงอันดับที่สามนะครับก็เป็นมหิดลไปเจอกับธรรมศาสตร์ ตอนแรกเนี่ยธรรมศาสตร์นำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับแต่แชมป์เก่ามหิดลก็ตามตีเสมอได้ สองสอง สุดท้ายต้องไปตัดสินด้วยการดวลจุดโทษแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยมหิดลครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองก็คว้าอันดับที่สามไปครองปลอบใจครับสำหรับแชมป์เก่าส่วนธรรมศาสตร์ปีนี้จบที่สี่ ส่วนไฮไลท์การแข่งขันก็คงจะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับเกษตรศาสตร์ครับปีแล้วจบที่สี่นี่เข้าชิงในปีนี้พบกับจุฬาลงกรณ์ซึ่งอกหักเมื่อปีก่อนในรอบชิงนะครับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมคุณภาพเลยครับลุ้นกันตั้งแต่นาทีแรกซึ่งก็เป็นจุฬาครับที่ออกนำไปก่อน สองต่อศูนย์ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม นาทีแรกของเกมก่อนท้ายครึ่งแรกเนี่ยเจ้าภาพครับจะมาตีไข่แตกได้ก็ทำให้เสียงเชียร์กระหึ่มเลยนะครับครึ่งหลังก็สู้กันสนุกครับสุดท้ายจบ เก้าสิบ นาทีกลายเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเป็นทีมที่คว้าแชมป์ MIKASA UniversityCup สองพันยี่สิบห้า ไปครอง ส่วนรางวัลพิเศษต่างๆนะครับปีนี้ประกอบไปด้วยผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมครับได้แก่โค้ชเก๋ครับวรชัยสุรินทร์ศิริรัตน์เฮดโค้ชจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย top scorer ครับนิพิษพลวิเศษลาครับแบ็กซ้ายจากมหาวิทยาลัยมหิดลคงนัทท่วมทองดีครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพงพักทองคำนะครับของเจ้าภาพเกษตรศาสตร์สามคนนี้ยิงเท่ากันครับที่สองประตูผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับได้แก่ ภูรินัทบันเทิงใจครับสองเซฟของเขาในการดวลจุดโทษทำให้มหาวิทยาลัยมหิดลครับคว้าอันดับที่สามไปได้กองหลังยอดเยี่ยมครับคือเซนเตอร์แบ็กอย่างคุณากรสุวรรณกุมารนะครับจากทีมแชมป์อย่างจุฬาส่วนกองกลางยอดเยี่ยมเป็นกัปตันทีมมเกษตรครับปรีรกาอิทธิโชติกรส่วนกองหน้ายอดเยี่ยมครับเป็นคงนัทท่วมทองดีนะครับจากจุฬาก็เหมาสองรางวัลครับในปีนี้สำหรับกองหน้าหมายเลขเจ็ดซึ่งรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งนะครับจะได้รับโล่รางวัลและก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์รองเท้าจาก Wings ไปครอบครองทั้งหมดนี้ครับคือบทสรุปของ MIKASA University Cup สองพันยี่สิบห้า ครับปีหน้าดูกันว่า Mikasa จะจัดยิ่งใหญ่ขนาดไหนกับฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยที่จัดต่อเนื่องจะเข้าสู่ปีที่สามแล้วแล้วเจอกันครับปีหน้าบอกเลยจัดเต็มจัดหนักสนุกเร้าใจแน่นอน